ท่านสาธุชนผู้มีความสนใจ ในการทำบุญ ล้ออายุ ทั้งหลาย ในการบรรยายภาคบ่าย อันเป็นภาคที่สองนี้ อาตมาจะได้กล่าวโดยหัวข้อ คือการทำความเข้าใจ ระหว่างศาสนา ซึ่งจัด ว่า เป็นปณิธานข้อที่สอง ในบรรดาปณิธานสามประการของอาตมา ดังที่ได้กล่าวแล้ว ในตอนเช้า การที่ต้องเอาการทำความเข้าใจระหว่างศาสนามาพูด ในวันนี้ ก็เพื่อจะ ชี้ให้เห็น ความบกพร่อง อย่างหนึ่งของมนุษย์เรา ควรที่จะเอามา วิพากษ์วิจารณ์ และถ้ามันเป็นเรื่องที่กำลังเกิดอยู่กับพวกเราที่นี่ ในเวลานี้ด้วยแล้ว มันก็ต้องเอามาล้อ ในชั้นแรกเราจะต้องดูกันที่ ปัญหา อันได้มีอยู่จริง เวลานี้มนุษย์ ยึดมั่นถือมั่นในศาสนาของตน แล้วก็เป็นมูลเหตุอันหนึ่งในบรรดามูลเหตุทั้งหลาย ที่ทำให้โลกนี้ไม่มีสันติภาพ ท่านทั้งหลายก็พอจะมองเห็นได้เองว่าโลกกำลังอยู่ในลักษณะที่ไม่มีสันติภาพ อย่างไรบ้าง มูลเหตุที่ทำให้เป็นเช่นนี้มีอยู่หลายอย่าง แต่มาเห็นว่าการทำความเข้าใจกันไม่ได้ในระหว่างศาสนาก็เป็นมูลเหตุอันสำคัญ และถ้าแก้ไขมูลเหตุอันนี้ได้ เรื่องก็จะเลยไปถึงการแก้ไขปัญหาอื่นๆได้ ซึ่งจะนำโลกไปสู่สันติภาพได้ในที่สุด ปัญหาที่มีอยู่ในเวลานี้ก็คือการพูดกันไม่รู้เรื่อง อยู่กันอย่างมีเขามีเรา แม้ในหมู่คนที่ถือ ศาสนาเดียวกัน และแม้ อยู่ในลัทธินิกาย เดียวกัน กระทั่งอยู่ในวัดเดียวกันก็ยัง พูดกันไม่รู้เรื่อง ไม่สามัคคีกัน แม้ในหมู่ชนที่เป็นกลุ่มน้อยที่สุดแล้ว แล้วก็มีความริษยา ทำลายกัน อย่างที่เรียกว่าเป็นวิกฤตการณ์อันถาวร สิ่งเหล่านี้จะเนื่องกันหมด คือเมื่อพูดกันไม่รู้เรื่องก็ไม่สามัคคีกัน ไม่สามัคคีกันแตกแยกเป็นหน่วยเล็กหน่วย น้อยแล้ว ก็ริษยากัน เพราะกิเลส ที่เป็นเหตุให้พูดกันไม่รู้เรื่องนั่นเอง ก็ทำลายกัน แม้ โดยทางความคิด นี่เป็นปัญหาอันมีอยู่จริง ในระหว่าง สิ่งต่างๆ ที่เกี่ยวกันอยู่กับ บุคคล หรือครอบครัวของบุคคลคณะบุคคล ทั้งในทางศาสนาในในทางการเมือง คนเรามีความพอใจ ไม่ตรงกัน ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ที่คนเราจะมีความพอใจตรงกัน แม้จะกล่าวว่า มีความพอใจในความสุข ด้วยกัน มันก็ยังแยกกันไปเป็นความสุขชนิดนั้นความสุขชนิดนี้ กระทั่ง ความสุขของคน พวกหนึ่งนั่นอีกพวกหนึ่งมันกลืนไม่ลง นี่เรียกว่าความพอใจระหว่างบุคคล ก็ต่างกันอย่างนี้ความพอใจระหว่างครอบครัว มันก็ยังต่างกันอย่างนี้ แต่ในครอบครัวนั่นเองมันก็มีบุคคลที่มีความพอใจไม่ตรงกัน ที่ทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวขึ้นมา ดังนั้น